จวกเศรษฐาแถไม่เนียนลั่นไม่แจกเงินสดอ้างใช้กระจุกในกทมโซเชียลตอกกลับเจ็บนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมีพิรุธช่องทางฟอกเงินเอาคนจนบังหน้า จากกรณีวันที่ 24 ตุลาคม 2566 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการกล่าวปาฐกถาพิเศษในงาน Dinner Talk Thailand Future อนาคตประเทศไทย 2024 โดยช่วงหนึ่งค่ะได้มีการกล่าวถึงนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตอาจมีคนไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยแต่อยากให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเห็นด้วยอย่างมีข้อเสนอแนะยืนยันเศรษฐกิจไทยต้องการการกระตุ้นการแจกเงินมีความหมายหลายอย่างหลายครอบครัวสามารถรวมกันเอาเงินไปสร้างตัวสร้างอาชีพได้แต่ถ้าให้ 2,000 บาทไม่เพียงพอการกำหนดให้ใช้ 10,000 บาทให้หมดภายใน 6 เดือนเพื่อเร่งการผลิตเร่งการใช้จ่ายเกิดการหมุนเวียนของเงินการกำหนดไม่เกิน 4 กิโลเมตรหรือทั้งอำเภอเพราะไม่อยากให้คนเอาเงินไปใช้ในเมืองใหญ่หรือแค่กรุงเทพอยากให้ร้านค้าในจังหวัดเล็กๆได้ด้วยแล้วทำไมไม่ให้เป็นเงินสดก็เพราะไม่ต้องการให้เอาเงินไปใช้ในพื้นที่กรุงเทพเพียงอย่างเดียวล่าสุดค่ะพบว่าในเพจ Facebook เป่าปุนจุนก็ได้มีการโพสต์แบนเนอร์ข่าวดังกล่าวพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าอะไรทำให้คนระดับเศรษฐีคิดแบบนี้นะเงินสดนี่เขาใช้กันทั้งประเทศนะและเอาจริงๆคนกทมนี่แหละที่นิยมจะไปใช้จ่ายที่ต่างจังหวัดซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นแค่พัฒนาระบบจะแจกก็กี่ล้านเข้าไปแล้วที่ต้องแจกเพราะคนแจกเดือดร้อนนอนกินเงินเก่ามาเป็น10 ปีโจมตีด้อยค่าหาเรื่องสร้างปัญหาเพื่อความชอบธรรมให้ตัวเองดูดีเพื่อจะอาสามาแก้ปัญหานิสัยกลัวก็ไม่ต้องแจกกลัวพวกพ้องตั้งโต๊ะรับแลกเงินหรือเปล่า100หัก20หัก30ตามชนบทรวยเละน้ำขุ่นมากไปได้เนาะแถไม่เนียนจะไปใช้ในกทมได้ไงฉันอยู่โคราชไม่ใช่ละต้องมีอะไรแอบแฝงเอาที่สบายใจเถิดทำอะไรรู้อยู่แก่ใจปรารถนาดีชีวิตก็จะดีแต่เมื่อไหร่ที่ประสงค์ร้ายความวินาศจะมาเยือนแน่นอนพูดมาได้แบบไม่อายเลยนะซ่อนเร้นถ้าเรื่องมากขนาดนี้อย่าแจกเลยที่ไม่แจกเงินสดเพราะมันจะต้องมีคนที่ไม่ใช้เงินดิจิทัลหรือใช้ไม่หมดหรือเปล่าแล้วมันจะเหลือเป็นส่วนต่างหรือเปล่า แล้วส่วนที่ใช้ไม่หมดมันจะไปอยู่ตรงไหนคิดว่าพวกเรากินหญ้าหรือโดยก่อนหน้านี้พบว่านายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีก็เคยออกมากล่าวว่าการที่รัฐบาลได้มีการหาเสียงประกาศที่จะแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทกับคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนโดยใช้วงเงินราว 500,000 กว่าล้านบาทมีข้อกังวลใจว่าถ้าต้องการช่วยเหลือคนจนทำไมจะต้องแจกให้กับคนรวยด้วยและที่เป็นข้อกังขาคือทำไมแจกเป็นเงินดิจิทัลหรือโทเค็นซึ่งมีความซับซ้อนเพราะต้องมีการแลกเปลี่ยนจากเงินสดไปเป็นโทเค็นและโทเค็นเป็นเงินสดโดยเฉพาะเงื่อนไขของการจ่ายเงินโทเค็นที่ระบุว่าต้อง 6 เดือนขึ้นไปถึงจะแลกเป็นเงินสดได้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนยากจนเพราะผู้ค้ารายย่อยเขาต้องหมุนเงินทุกวันซึ่งจะเป็นอุปสรรคทำให้โทเค็นไปกองอยู่ที่นักธุรกิจรายใหญ่นอกจากนี้คนยากจนต้องการเงินสดไม่ได้ต้องการเงินโทเค็นซึ่งจะนำไปสู่การฟอกเงินสีเทาครั้งใหญ่ในการรับซื้อโทเค็นจากคนยากจนที่ต้องการเงินสดอีกทั้งขณะนี้รัฐบาลก็ยังไม่สามารถที่จะชี้แจงได้ว่าจะนำเงินจากไหนมาทำโครงการนี้จึงกังวลว่าสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การทุจริตกระจายไปทั้งแผ่นดินโครงการนี้ไม่ได้ช่วยคนจนแต่ช่วยคนรวยโดยเอาคนจนมาบังหน้าโครงการนี้ถ้ารัฐบาลเดินหน้าก็จะตายด้วยการทุจริตด้วยการใช้โทเค็นแต่ถ้าไม่ใช้โทเค็นโอนเป็นเงินสดผ่านบัญชีโกงยากแต่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับการเงินการคลังของประเทศขอเตือนหากใช้โทเค็นเมื่อไหร่คุกรออยู่แน่นอนตนเชื่อว่าโทเค็นขณะนี้ชาวบ้านยังไม่รู้จักยิ่งการบังคับว่าต้องผ่านไป 6 เดือนถึงจะขึ้นเงินได้ซึ่งชาวบ้านต้องการเงินสดร้านค้าในหมู่บ้านไม่มีทางอยากจะรับเพราะไม่มีเงินหมุนเมื่อประชาชนต้องการเงินสดร้านค้าหัวดีหรือคนที่มีเงินสีเทาจำนวนเยอะๆสามารถจะไปร่วมมือเอาเงินสีเทาไปรับซื้อโทเค็นวิธีการนี้ก็จะเป็นกระบวนการฟอกเงินสีเทาของประเทศครั้งใหญ่ที่ประชาชนอาจคาดไม่ถึงถ้าผมเป็นนายเศรษฐาจะแถลงบอกเลยว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วมันเป็นปัญหามีอุปสรรคและประชาชนต้องการเงินสดพี่น้องประชาชนไม่อยากจะเอาเงินสดไปให้ตระกูลเศรษฐีใหญ่ๆหรือครอบครัวสสสวดังนั้นควรที่จะลดไซส์และแจกเป็นเงินสดเฉพาะคนที่จนที่อยู่ในระบบที่เราต้องการจะช่วยอาจจะโดนด่านิดหน่อยแต่เชื่อประชาชนรับได้ยังดีกว่าลุยไปข้างหน้าแล้วมีความเสี่ยงต่อประเทศ